ต่อไปนี้ผมจะพูดคนดีสี่จำพวกคนดีสี่จำพวกนี่ท่านมีส่วนไหมถ้ามีส่วนก็นับว่าเกิดมามีวาสนา มีหะดีษเล่าไว้อย่างนี้ อิซากานะยามุลกิยามะ เมื่อไรถึงวันกิยามะฮะ อ่า ถึงวันกิยามะนั้นนะฮะซากูอัรบะนะฟะรินเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญคนวิเศษสี่พวกอินดาบาบิลญันนะห์เอามาไว้ประตูสวรรค์ มีคนสี่จำพวกถูกเชิญมาไว้มาหน้าประตูสวรรค์ฮะอ่า บิไกริลอาซาบิวัลฮิซาบพอเกิดจากกูโบน่ะไม่ต้องเห็นการสอบสวนไม่ต้องทำอะไรหมดเลยอ๋อเอาจากกูโบตุฮันก็เชิญให้มาหน้าประตูสวรรค์เลยสี่จำพวก ท่านมีไหมในสี่จำพวกนี้ ถ้าไม่มีแล้วก็แย่ฟังนะ อ่าอิซากานะยามุลกิยามะนบีบอกเมื่อถึงวันกิยามะยุตาบิอัรบะอะนะฟะรินอินดะบาบิลญันนะห์เขาจะนำคนสี่กลุ่มมาไว้ที่หน้าประตูสวรรค์บิไกริลอาซาบิวัลฮิซาบไม่ต้องถูกอาซาบไม่ต้องถูกสอบสวนเลยเกิดจากกุโบก็ถูกมาเชิญหน้าประตูสวรรค์เลย อัลอาวะลู คนแรกอัชชะฮีดูฟิลมะริกะคนที่ตายในสงครามเพื่อต่อสู้ศาสนา คนที่ตายชะฮีดเช่นตายชะฮีดแต่ที่อะไรที่ฮูไนน์ตายที่บัดดาร์ ตายที่ตะบูตายมากมายแล้วงั้นฮะนะตายพวกนี้ คนที่ตายชะฮีดฝังทั้งเลือดโดยไม่ต้องละหมาดเลือดเป็นพยานเอาประตูสวรรค์เลยสอง หนึ่งนะเราคงไม่ได้นะอันนี้นะ คงไม่ได้มั้งนะ ไม่ได้สอง อัลฮาจุบิฆอยริอามัลิลฟาซาดคนที่ทำฮะจี ที่ไม่ได้ทำเลวชั่ว ทำฮะจีอย่างจริงๆก็เขาก็เป็นพวกหนึ่งที่มายืนหน้าประตูสวรรค์ เพราะว่าเวลานี้ฮะจีมันเป็นหลายพวกทำไมล่ะบางทีไปฮะจีเนี่ยมีเงินมากก็ไปทัศนาจร บางทีก็ไปขายพลู บางทีดีไม่ดีพายามาไปด้วย บรรลัยฮะจีนั่น ท่านฟังนะผมจะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนนี้นะฟังนะฮะท่านฟังหน่อยนะ เวลาที่ควายเปลเด็กเนี่ยนะ แม่ที่ควายเปลเด็กอย่างนี้ ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดควายเปลให้เด็กหลับ ถ้าควายนานๆเปลี่ยนใหม่แล้ว ฮะ ฮะตัวอาดัมซีตีฮาว ตัวเน่เน่มอยังกีโตอ่ะควายให้เด็กเนี่ยเอาเป็นอาดัมใหม่เบื่อใหม่แล้ว ตัวแกเอ้ยตัวลายพลอยพลอยงูเหี้ยงูเขียวตัวน้อยหอยหวยลงมามันมันเปลี่ยนเลยบางทีลืมไป ตัวอาดัมตัวลายพลอยพลอยตัวอาดัมเป็นตัวแกไปแล้ว นะ มีอีกที่เลวกว่านั้นฟังให้ดีนะควายเปควายเปเล็กนะ โตละใบแล้วว่าจะไปฮายีลูกเมียไม่มีแล้วว่าจะกินแกงไก่ไปมก็และไปเซรอกูบูนบีขึ้นอูดลงเกียนและไปรำเรียนและแซอาลีผู้หัวข้าวข้าวและให้ลูกสาวเห็นดี มันไปมาก็เพื่อกลับมาแต่งงานง่ายให้มันเถอะมันเป็นฮะยีแล้ว ฮะยีเหล่านี้เนี่ย นะจะเป็นยังไง ท่านนบีบอกนะว่ามันอ่า ฮะยีนะนะมันฮัจญะฟะลัมยัรฟุสวะลัมยัฟสุกฟะมินซุนูบิฮิกะยามิวะดุมใครที่ทำฮะยีไม่มีบาปนะ หมดบาปเหมือน คลอดจากท้องแม่ เราคงไม่เอามั้งฮะยีฮะยีมาบรูนทำฮะยีแล้วก็ตายเลย แต่อันที่สองฮะยีมักบูล ฮะยีมักบูลนี่ ท่านรู้ไหม เราจะรู้ได้ไงฮะยีมักบูลกับฮะยีไม่มักบูล อิหม่ามวะซาลีอิหม่ามนะวีเขียนไว้ในมานาซิกว่างี้เพราะเพราะอิหม่ามนะวีว่านี่เรารู้เลยว่าฮะยีนี่คนนี้มักบูลหรือฮะยีเสียเปล่า ขายนาไปแล้วไม่ได้อะไร นะพวกนี้ วะมินอาลามาติลกบูลอันยัครมิมากาดฮะยีมักบูลหรือไม่มักบูลให้สังเกตดู ก่อนจะไปกับหลังมันไป ก่อนจะไปมันมีฐานะเลวอย่างนั้นอย่างนี้พอกลับจากฮะยีแล้วมันดีขึ้นรักสุเราขึ้นมันอะไรขึ้นนี่ฮะยีรับละ ถ้าไปก่อนไปมาก็เล่นไก่กลับมาก็เล่นไก่กินยามาฮะยีนะไม่รับ รู้ได้เลยแต่อย่าไปบอกว่าฮะยีมึงนะเขาไม่รับเดี๋ยวถูกเตะ อ่ารู้เลยฮะยีรับไม่รับ เอาแล้วนะหนึ่งนะสองฮะยีนะสามอัลอาลิมุบิฆอยริอิลมิอัลอาลิมุลซีอามิลบิอิลมิคนอาลิมที่ปฏิบัติตามความรู้เช่นอะไรเช่นอย่างอาจารย์อบิดีนเราหรืออาจารย์เป็นอบิดีนอิสมันเราเนี่ยอ่าเรียนรู้เลยปฏิบัติตามรู้ว่างั้นคนนี้อยู่บนหน้าตัวสวรรค์ไม่ต้องให้ทราบ แล้วก็ และอันที่สี่ อัสซะคียุลลซีอิกตะซะมาลันมินฮิลฮิวะอันฟะกะฟีฮักกิฮิอีกคนที่สี่นี่คนใจบุญชอบสร้างโรงเรียนชอบสร้างมัสยิดนะโดยได้เงินฮาลาลจากฮารามเหมือนกันสี่คนนี้เข้าประตูสวรรค์ แต่ถ้าว่ามีนิสัยอันหนึ่งคือคนเราคือแย่งจะเข้าเป็น the first ไม่ต้องการ second third และ fourth You understand what I said? คือหมายความสี่คนนี่มันจะเอาคนแรกไม่อยากเป็นที่สองที่สามอย่าเอาที่หนึ่ง จะเอาคนแรกนะฟายุฟายุนาซูบะดูบะดัลลิดุคูลญันนะติอวัลันทั้งสี่คนนี้มาแย่งว่าใครจะเป็นเข้าที่หนึ่ง นะ ฟายุซุลลอฮุตะอาลาจิบรีลอัลลอฮ์ก็แต่งตั้งไซนาจิบรีลเลียมันเป็นอนุญาโตตุลาการ มาชี้ว่าไอ้สี่คนนี้เข้าสวรรค์แน่แต่ใครเป็นคนแรก จะเอาคนแรกเท่านั้นแหละนะเหมือนเรามีเมียนั่นแหละเราอยากได้คนแรกเราสะอาดบริสุทธิ์นะมีพรหมจรรย์อย่างนั้นสิ แต่สมัยนี้ลำบากนะอ่าอย่าพูดเลย ไม่ใช่เรื่องของนั้นนะเอาละ ญิบรีลมาก็ถามฟาซาฟาซาละอาวลันอัชชะฮีด สิ่งแรกที่ญิบรีลถามคือชะฮีดบิมาอามิลตะฟิดดุนยาวะท่านทำอะไรในโลกนี้วะอันตาตุรีดุดุคูลัลญันนะอาวลันต้องการเข้าสวรรค์ก่อน กอละกุติลตุฟิลมาริกะฉันถูกฆ่าในสงครามเพื่อศาสนาว่างั้นต้องการเข้าก่อน ญิบรีลก็ถามว่ามิมมันซามิอะตะซาวาบะชะฮีดผลบุญที่คนตายสงครามน่ะรู้มาจากไหนล่ะกอละมินัลอุลามะบอกครูบอกมา อ๋องั้นถ้างั้นแล้วก็ญิบรีลก็ว่าลาตุกัดดิมอะลามุอัลลิมิก อ่ะแกรู้ผลบุญว่าตายสงครามนานั้นมากนะได้บุญจากครูสอนอย่าเข้าสวรรค์ก่อนครูสิ อ่าระวังนะของครูนี่สำคัญนะอาจารย์อบิดินแกตายไปแล้วเราก็จะต้องนึกถึงคำไหนที่แกสอนเราจำให้แม่นเพราะว่าการที่เราเชื่อครูที่แล้วมาแล้วเป็นการกตัญญูต่อครูบาอาจารย์แต่ถ้าครูสอนไว้แล้วให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หรือไปกินยามาเราทรยศต่อครูนะครูในกูโบโกรธด้วยที่รู้สึกอย่างนั้น นะสหีดไปไปก่อนไม่ได้นะสอง ซาเนียนนะ อัลฮาจอยู่อย่างนั้นคนฮะยี โดยภาษาท่านทำว่าฉันทำฮะยีอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรเลยฮะยีอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างอะไรเลย กอละมิมันซามิอะตะซาวาบัลฮาจท่านรู้ว่าฮะยีได้บุญมากรู้จากใครอ่ะกอละมีนัลบอกครูบอกมา ลาตุกัดดิมอะลามุอัลลิมิกะอย่าเข้าก่อนครูสิ แต่นี่ดูปัญญาดูที่ว่าครูนะอาจารย์อบิดินก็จีใครก็ดีนะ ก็รู้แล้วว่า ครูคนอื่นถูกห้ามไม่ให้เข้าก่อน ท่านครูจึงพูดว่าอิลาฮีโอ้อัลลอฮ์มาฮัศลตุลอิลมาข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ความรู้หรอก อิลลาบิสคาจะมีคนใจบุญ มาเสียสละมาสร้างโรงเรียนให้เงินเดือนนี้เนี่ยผมจึงได้เรียนความรู้มากนะ อัลลอฮ์บอกซอดะกอลอาลิมุ อาลิมนี่พูดถูกไม่เห็นแก่ตัวเสียสละให้คนบริจาคเข้าก่อนซอดะยาริดวานอิฟตะอับวาบุลญันนะอิฟตะอับวาบัลญันนะริดวานเปิดประตูสวรรค์ได้ฮัตตาสคียูอาวลันให้คนใจบุญนะเข้าสวรรค์ก่อนวะฮาอุลาอิบาดคนทั้งหลายนะชะฮีดก็ดีฮะยีก็ดีครูอะไรอ่า ก็ดีเข้าทีหลังคนใจบุญนะเข้าก่อนเพราะฉะนั้นคือวันนี้ผมอยากจะเชิญคนเข้าสวรรค์ก่อน วันนี้ ขอเชิญคนใจบุญได้เข้าสวรรค์ก่อนนะก่อนใครกับเพื่อนเลยว่างั้น หวัง